やったろうやんけ。あなたのVanguard に興味があるんだよね。
สวัสดีครับ กลับมา พบกันอีกครั้งในเกม Cardfight Vanguard นะฮะ คือ <laughs> ถ้าเสียงมันจะแปลกๆไปหน่อยขออภัยนะครับ พอดีว่าเพิ่งไป อุดฟันมา และ รู้สึกได้ว่า มันแปลกๆ <laughs> คือยังไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวมันก็ต้องมาอัดคลิปนะครับ ก็เลยอ่ะโอเค ไม่เป็นไร นะครับ วันนี้ครับเป็น deck ตาม Request เนาะก็ เป็นน้องชื่ออะไรวะ
スタンドアップ、ヴァンガード。
RSTL นะครับ ปีกขาวปีกดำนั่นเอง
私のターン、ドロー。
นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงหลังจากที่ ได้ อัปเกรดมานะครับ ร่างนี้ จากบล็อกDSS 05 มั้งใช่ปะใช่นะบล็อก Festival ซึ่ง mechanic รูปแบบการเล่นก็เปลี่ยนนิดหน่อยครับ แต่ว่า หมายถึงว่าตัว Vanguard มานะ ตัวก่อนตัว RSCL ตัวก่อนเขาจะเป็นลบ 5,000 ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกตัวเอง 5,000 1 คริใช่ไหมถ้าเป็นปีกขาวปีกดำอะไรก็ว่าไป แต่ว่าตัวใหม่เนี่ย call เพื่อนได้ แล้วก็ลุก van ได้นะครับ จากการทิ้ง น้อง RSCL เกรด3นะครับพูดถึงก็ทิ้งไปเลย
ライド、エネルギージェネレーターをセット。
นะ ทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าเรามีตัววน เก็บมาใช้ใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง
スキル発動、バインド。
นะครับ คือวนกลับใต้กอง น้อง RSCL จะเปลี่ยนเป็น เน้นเขาเรียกว่าอะไร ลุก van นะครับ van ลุกตีอีกรอบหนึ่งได้ นะครับ ประมาณนี้ น่าจะแค่นี้ไหมแค่นี้แหละ เพราะว่า
ターンエンド。
มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ turn แรก
私のターン、ドロー。
<laughs> เริ่มก่อนด้วย มาเข้า
ライド、
turn ทางนู้นครับ
エネルギージェネレーターをセット。
พูดผิดพูดถูกไงขออภัยนะครับ
スキル発動。
พอดีว่า อาจจะไม่ได้ซ้อมเยอะมาก แต่ก็พอจะ get
ヴァンガードにアタック。
พอจะเห็นภาพบ้างนิดนึง
ノーガード、
นะสำหรับ deck นี้
ドライブチェック。
หลังจากที่ไปลองเล่นมาประมาณ 4-5 ตา มาได้แรกก็ตกเป็นคลินะครับ
ターンエンド。
ขออภัยเมื่อกี้นี้กระโดดข้ามไปนิดนึง
スタンドドロー。
มาจวดโหจวดฮิว ไม่เป็นไร อ่ะ ทิ้งเป็น จริงๆไม่สำคัญหมดเลยว่ะ จริงวะยูวิกะแล้วกัน อ่ะฮะ
ライド。
ทิ้งครับ ride skill ของเกรด2นะครับ เอาการ์ดที่อยู่ใน bind zone กลับใต้กอง
スキル発動、
แล้วก็ bind top deck 1 ใบ
バインド。
ยังเป็นปีกดำอยู่นะ โอเค คอไปตีเลยไหม
コール。
คอนี่ไปต่อหลัง van นะครับ
スキル発動。
skill ครับเมื่อลง rear นะครับ เก็บ RSCL เนาะเกรด3นะครับ จาก drop zone กลับใต้กอง นะฮะ ก็เก็บไปละกลับใต้กอง1ใบอ่ะ battle เลยแล้วกัน ยังทำอะไร
ヴァンガードにアタック。
ไม่ได้มาก
ノーガード、
ช่วงแรกไหม
ドライブチェック。
ผมรู้สึกว่าอยากเก็บทุกอย่างแล้วเอาไว้รอเล่น
ヒールトリガ
turn 3ดีกว่า นะครับ บอกว่าเราเริ่มก่อนด้วยไง เราจะได้ขึ้นเกรด3ก่อน นะครับ
ー。
ダメージチェック。
เอ้ยผมลืมเช็คเลยว่าเทค น้องเขา อันนี้ไหม
ターンエンド。
โอ้ใช้ได้เลยนะ
私のターン。ドロー。
เทคเขาใช้ได้เลยนะครับขอแค่เป็นปีกขาว ก็จะสามารถใช้งานความสามารถลุกแวนได้เลย
ライド。オーダー発動。
ฮะทางนู้นก็เปิด7ครับ จิบ1ใบน่าจะเข้าโซไหมหรือคอลงเรีย
コール。スキル発動。
คอลงเรียเนาะ skill soul blast 1เอาออเดอร์ขึ้นมือ
コール。スキル発動。
อีกใบหนึ่งเหรอ <laughs> อีกใบหนึ่งครับ ใช่
コール。
โอเคโอ้แล้วคอเป็น
ヴァンガードにアタック。
น้องอันนี้มา การ์ด van แล้วปล่อย rear ด้วยกันนะครับ
ドライブチェック。
มา ป้องกันโด
クリティカルトリガー。
กูว่าแล้วไงเห็นปะ <laughs> ลางสังหรณ์อ่ะ ฉันสัมผัสได้ถึง Critical Trigger
ヴァンガー ドにアタック。
ใบนั้น
ノーガード。
no guard แล้วกัน
ダメージチェック。
เชี่ยแต่3 damage เลยเหรอ โอ้ยสัก trigger หนึ่ง เท่านี้ก็ไม่หยุดเลยดิ
ヴァンガードにアタック。
ว่าผมจะการ์ดได้แค่ 25,000เขาตีมา28
スキル発動。ノーガード。
33 ด้วยเล่นออเดอร์อ่ะ no guard นะครับ
ダメージチェック。
จริงๆควรจะการ์ดเลนนั้นแล้วก็มาปล่อยเลนนี้นะ
ダメージチェック。
พลาดไปไม่ได้การ์ด
クリティカルトリガー。
โอเค ได้คลินะครับ มา
スキル発動。
ทางโน้นก็ยัดโซจวดหนึ่งครับ
ターンエンド。スタンドドロー。
เข้า turn ครับจัวโอเค น่าจะโอเคอยู่นะครับมา ทิ้งเป็นใบนี้ไปเลยนะครับ ride ครับ skill ของ unit ที่ถูกทิ้งไปเมื่อกี้นี้ครับ
発動。
เมื่อถูกทิ้งเนาะเป็นค่า cost นะครับ ดู top deck แล้วก็เลือกได้ว่าจะไว้บนหรือไว้ล่างนะครับ อันนี้เป็นเลข0มันจะเป็น เท่ากับว่ามันจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ว่าเลข0เนี่ย ผมจำไม่ได้ละแต่ผมคิดว่า มันจะ bind top deck เนาะมันจะเอาการ์ดใน bind zone ขึ้นมือนะครับ skill van แล้วก็ bind top deck 1ใบ ซึ่ง เชื่อผมอยากได้ผมอยากเก็บฮิวไว้ในกองว่ะ ผมอยากเก็บฮิวไว้ในกองนะครับอ่ะ skill van ครับเมื่อเริ่ม
スキル発動。
main phase
バインド。
เอา การ์ดที่อยู่ใน bind zone ขึ้นมือ แล้วก็ bind top deck 1ใบ นะครับ bind ได้เป็นยุยกะ ซึ่งไม่ดีเท่าไหร่นะว่ากันตามตรงคือ deck นี้เนี่ย ถ้าอยากลุก van เราต้องใช้ปีกขาว นะครับ ถ้าอยาก ให้ rear guard เล่นได้เนี่ยเราต้องใช้ปีกดำ นะฮะซึ่งมันก็ค่อนข้าง หงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะ ด้วยความที่แบบว่า skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเว้นแต่แบบว่าเราจะต้อง bind การ์ดเกรด3ใบหนึ่งครับมันจะมีเกรด3ใบหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเราบายไปนั้นน่ะมันจะสามารถ แสดงผลได้2อย่าง นะฮะ
スキル発動。
ผมว่ากด skill เกรด2ตัวนี้ก่อนแล้วกัน soul blast 1ครับเอาการ์ดใน bind zone ขึ้นมือแล้วก็เอามือ1ใบไปบาย ซึ่งผมจะบายเป็นเลขคี่ เพราะอะไรครับ เพราะ เราจะได้เป็นปีกขาว ซึ่งเราจะลุกแวนได้ นะครับ เลขคี่เลขศูนย์เป็นเท่ากับว่าเป็นเลขคี่หรือเลขคู่วะ อันนี้ไม่แน่ใจเลย ผมบาย
バインド。
นี่แล้วกัน โล่นะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยว turn หน้าเรายกมันขึ้นมือได้นะครับ
コール。
คอยูกะไป น่าจะเล่นแค่นี้พอละ ไหม หรือจะคอลงไปอีกเลนหนึ่ง คอลงไปอีกเลนหนึ่งให้มันครบๆแล้วกันครับ มา battle เลย
ヴァンガードにアタック。
เอาเบาตีก่อนเนาะ
インターセプト。
โอเค แล้วผมจะเอา van ออกก่อน ไหม
ヴァンガードにアタック。
เอา van ออกก่อนนะ
ノーガード。
28,000
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ปืนได้ครับ first check คิโอเคอยู่นะ คิ van พลังข้าง โอเค จริงๆจะโยนพลังให้ตัวหลังก็ได้นะครับ
ドライブチェック。
เพราะว่า van มันจะลุกมาอีกรอบหนึ่งใช่ป่ะ โยนได้อยู่
ダメージチェック。
ไอตัวหลังเนี่ยเห็น van ลุกมันจะลุกตามนะครับ ก็ได้แรกไม่มีครับ
ダメージチェック。
ขออย่าตก trigger
ヒールトリガー。
โอเค ได้2เป็น heal แต่ heal ไม่ได้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ มา skill van ครับ ปีขาวเนาะ counter blast 1ครับ ทิ้งมือ1ใบ ทิ้ง Twin Cast อะ
発動。
<laughs> ว่า Twin Cast มันใช้จาก drop ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็เอา Alestiel ครับ จากกองการ์ดหรือจากมือนะ เอามา ride ในสภาพ stand ครับ
スペリオルライド。
ได้-1แล้ว skill ของ Alestiel ก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้เป็นปีกขาวอยู่ใช่ปะ
発動。
power บวก 5,000 ครับ แล้วก็บวก2ขีดบวกขี1มันจะมาต่อ combo กันอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปีกดำด้วยเนี่ย มันจะ van คู่แข่งจะลบ 5,000 ด้วยนะครับ ตัวหลังก็ลุกมานะครับ เมื่อเห็น van stand
ヴァンガードにアタック。
van ตีไป 2 cri 1 drive
ガード。ドライブチェック。
ชาร์จแล้วก็ intercept ครับ over trigger <laughs> นึกว่าจะ over สุดท้ายครับ
ヴァンガードにアタック。
28,000 Vanguard เดี๋ยวเราจะยกเกรด2ใบนี้ขึ้นมือ
ノーガード。ダメージチェック。
หรือไม่ต้องยกก็ได้ เพราะว่ามีแล้ว ต่อให้โดนยิงไปเก็บไว้เสพดีกว่า เก็บไว้เสพดีกว่าก็จริงๆค่าเท่ากัน ค่าเท่ากัน ค่าเท่ากัน ผมว่าผมยกขึ้นดีกว่า เพราะว่า คู่แข่งเขาจะอันนี้
発動。
เขายิงได้
ターンエンド。私のターン、ドロー。
แวนคู่แข่งเขายิงได้นะครับ
ライド。
เพราะว่าแม่งมี9จี้เนี่ยแม่งจ่าย3จี้แล้วยิง
コール。
skill ฝ่ายตรงข้ามเนาะเข้า main phase ชาร์จ3จี้ครับ แล้วก็จ่าย3จี้ retire 1ตัว
スキル発動。
skill เกรด2เนาะเห็น retire ก็ retire เพิ่มอีก1ตัว
スキル発動。
จ่ายอีก3จี้ retire อีก1ใบ
オーダー発動。
<laughs> จะใช้ออเดอร์นะครับ เปิด7เลือก1ใบนะครับ แล้วเขาเลือกเป็นหน้าเหมือน van เข้า soul นะ เพื่อที่จะได้ได
ヴァンガードにアタック。
นะครับ คือ van ตัวนี้มันจะไม่บวกไดเนาะ อ่ะ
ガード。ドライブチェック。
การไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลุกมาอีกรอบนึง นะครับ
ドライブチェック。ゲット。
ถ้าได้ไม่มีอูฟอน
フロントトリガー。
โอ้ปวดฟัน <laughs> ยังรู้สึกเสียวฟันอยู่เลย เขาบอกว่าห้าม
スキル発動。
เคี้ยว ของ
ヴァンガードにアタック。
แข็งๆมาก ข้างขวา อันนี้เท่าไหร่ 23,000 เหรอผมปล่อยได้นะ
ノーガード。
ปล่อยแล้วกันนะ
ドライブチェック。
การข้างเอาเผื่อตก trigger โอเค เหมือนจะเขาจะถือ PG 2ใบแล้วนะ ผมรู้สึกว่า
ダメージチェック。ドロートリガー。
จะโอเค ได้เป็น heal ครับ เอ้ยได้เป็นดอโอเคตกเป็น trigger นะครับ แล้วจั่วคีไง
ヴァンガードにアタック。
อันนี้ โอเคได้อยู่ อันนี้มันจะ Twin Cast มันจะบวก 5,000 ตามเกรดของ Vanguard ที่ถูกโจมตีนะครับ ก็จะบวก 15,000 ก็จะเป็น 38,000 เยอะไปไหม ไม่เยอะไปหรอก อ่ะ skill Twin Cast เลยครับ
スキル発動。
รีมูฟ บวก 15,000 ครับ
ノーガード。
กาโด
ターンエンド。
ทางนู้นตีไม่เข้าแล้วมาเข้า turn ครับ
私のターン。ドロー。
Stand and draw โอเค ตัวนี้มาโอเคนะ ตัวนี้มาโอเค อ่ะ ผมก็จะ Persona Ride ครับ ตัวน้อง Alestiel ตัวใหม่นี่ถือว่าเป็นชื่อเดิมด้วยนะครับ จะมี skill Dress Up เนาะ ถือว่าเป็นชื่อเก่าด้วย อ่ะ
スキル発動。
skill ครับเหมือนเดิม เอาการ์ดใน bind zone ขึ้นมือ
バインド。
แล้วก็ bind top deck 1ใบ โอเค เลข0นะครับ trigger เท่ากับเลขคี่เนาะ trigger เท่ากับเลขคี่นะครับ แต่ผมไม่อยากได้ trigger เพราะงั้นผมจะ call ใบนี้ skill นะครับเมื่อลง rear soul blast 1ครับ เอาจริงๆควรจะ soul Alestiel ออกนะ ไม่เป็นไรจั่วการ์ด1ใบครับ แล้วก็เลือกมือหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ เอา bind zone ขึ้นมือนะครับ แล้วก็เอาการ์ด1ใบจากมือเข้าไป bind zone เอาหัวขาวคนนี้เกรด3มาไป bind skill ครับ เมื่ออยู่ใน bind zone เนาะ มันจะแสดงผลนะปีกขาวปีกดำ ข้าม turn จนจบ turn ฝ่ายตรงข้ามด้วย นะครับ อ่ะ ผมก็กด skill ของ Alestiel ครับ ปีกดำเนาะ มันจะทิ้งมือ1ใบครับ ทิ้ง draw แล้วกัน
発動。
ทิ้งมือ1ใบ search การ์ด ปีกดำนะครับ ที่มีปีกดำในความสามารถ1ใบครับ call ลง rear ผมจะ search ไปนี้
スペリオルコール。
โคด ตัวเก่งเนาะ จ่าย7จั่วได้นะครับ เพราะว่า deck นี้ผมไม่ได้ใส่ตัวใช้ Energy มาเลยนะ เคโอ เคโอเคโอเคโอ แต่ว่าไอตัวนี้มันต้อง boost ด้วยปะ ตัวนี้มันต้อง boost ด้วยดิ มันถึงจะแบบ หยิบ Persona ขึ้นมือได้ แต่ผมมี Persona ขึ้นมืออยู่ เพราะงั้นไม่เป็นไร สบายๆ น่าจะแค่นี้เลยไหม เช็คอีกรอบ โอเคแค่นี้เลยมา battle ครับ เราจะเอาข้างนี้ตีก่อนนะ unit นี้นะครับตีไปก่อน
ヴァンガードにアタック。
skill ของเขาก็คือปีกดำครับเมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard นะครับ counter blast 1ครับ
スキル発動。
van คู่แข่ง power -5,000เก่งมากนะตัวนี้
ガード。
ลบตลอดนะครับไม่ได้ลบจนจบ battle นะมันลบทั้ง turn นะครับ อ่ะ skill Vanguard ครับ
ヴァ ンガードにアタック。
โจมตีไปเลยเอา van ออกหลังไอ van ออก wave 2นะครับ
スキル発動。
PG ตามสูตร
完全ガード。
นะครับแม่งมี PG อีกใบหนึ่งบนมือแน่นอน 100% มา
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
first check ออกคิครับ โยนให้ตัวนี้
ドライブチェック。
อ่ะฮะ second check ครับ โอเค โอเคอยู่เดี๋ยว turn หน้าเอาบายบายไปเก็บ bye bye ได้นะครับ ค่อนข้าง chill อ่ะ skill van ครับปีกขาวเนาะปีกดำใช้ใน main phase ไปแล้วอันนี้ใช้ปีกขาวบ้างครับทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเป็น
スキル発動。
ตัวนี้กัน เอา Alesiel จาก deck หรือมือมา ride ในสภาพ stand
スペリオルライド。
อ่าฮะแล้ว skill ของ Alesiel ครับก็จะทำงานเบิ้ลไปอีกก็คือปีกดำครับ คู่แข่ง power -5,000 เห็นปะตอนนี้แม่งยืน 3,000 แล้วอะคู่แข่งลบไป10,000แล้วนะครับ
ヴァンガードにアタック。
เอา van ตีครับ มันเก่งตรงนี้มันเก่งตรงนี้มันลบพลังคู่แข่งได้นะครับถ้าเกิดว่า
スキル発動。
combo ติดนะไอตัวเกรด
完全ガード。ドライブチェック。
3แบบที่ทำปีกขาวปีกดำได้เนี่ยไอตัวเนี้ยขึ้นนะค่อนข้างเล่นง่ายครับเล่นสบายเลยสำหรับ Alesiel เนาะ
ヴァンガードにアタック。
อ่ะไปครับ 30,000 Vanguard
ノーガード。
no guard นะโอเค
ダメージチェック。
เรียบร้อยแล้วครับประมาณนี้ค่อนข้างจบเร็วนะจบเร็วกว่าที่คิด
ダメージチェック。
นั่นแหละ key หลักง่ายๆของ Alesiel เลยคือขอแค่
もう
ตัวน้อง
本気でやばかった。
หัวไอเกรด3ขึ้นแค่นั้นครับน้องจะแบบเล่นโคตรง่ายแล้วเล่นแบบค่อนข้างสบายนะฮะ
どのファイターにする？
ประมาณนี้
どのファイトにする？
มาเดี๋ยวก่อนไปรับชมก็เหมือนเดิมครับ
どのモードにする？
ฝากลงไปกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ว่าคิดเห็นยังไงหรือแบบว่ารู้สึกยังไงนะครับเกี่ยวกับ deck นี้หรืออยากให้ผมทำ deck ไหนต่อก็คอมเมนต์บอกได้นะครับอาทิตย์นี้เนี่ยผมกะไว้ว่าจะทำเป็น deck สาวๆล้วนๆนะครับอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยเป็น deck สาวน้อยนะครับใครที่มี deck สาวน้อยอื่นๆที่น่าสนใจก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเล่นดูนะครับมา
どのデッキを見る？
หน้าตา deck ของ Alesiel ก็ประมาณนี้ครับนี่ก็ไล่ไปทีละตัวเลยแล้วกันนะครับเกรด0ครับเหมือนเดิมเริ่มหลังจั่ว1นะครับเกรด1ก็มี2เทคนะครับเทคแรกบอกว่าเมื่อลงช่อง Vanguard นะครับเอาการ์ด top deck 1ใบนะครับไปบายในสภาพหงายหน้านะครับก็คือเปิดปีกกันแหละนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นปีกขาวนะครับปีกขาวเนี่ยจะเป็นเลขคู่นะครับปีกดำจะเป็นเลขคี่เนาะถ้าเป็นปีกขาวอยู่นะครับตัว unit นี้จะได้ text ก็คือ continue นะครับ ใน turn ถัดไปที่เราจะ ride เนี่ย เราสามารถ soul blast 1แทนการทิ้งมือได้ครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นปีกขาวอยู่ soul blast 1แทนการทิ้งมือ1ใบเพื่อ ride ได้ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับปีกดำก็เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับเอ้ยเป็น con เนาะเขาบอกว่าคู่แข่งนะครับห้ามใช้เกรด1หรือต่ำกว่าลงมาป้องกันนะครับก็คือเอาไว้กันพวกแบบ1 trigger มันจะหยุดใช่ไหมครับปกติแล้วเกรด1เกรด2เงี้ยเราปา15,000ไปใบเดียวมันจะหยุดเลยแต่ว่าเนี้ยห้ามเกรด0ก็ขอมือเขาเพิ่มนั่นแหละครับ ง่ายๆเนาะต่อไปเกรด2ครับ ก็มี2 text เหมือนเดิมนะครับ text แรกบอกว่าเมื่อลง van ครับเอาการ์ดใน bind zone กลับใต้กองนะครับแล้วก็ bind การ์ด top deck 1ใบ อ่าฮะถ้าเป็นปีกขาวอยู่นะครับเป็น active เนาะ1ครั้ง1 turn นะครับ counter blast 1ครับ unit นี้ได้รับ cri บวก1จนจบ turn นะครับก็คือบวก cri กับ text 2ก็คือถ้าเป็นปีกดำนะครับ skill เหมือนกับเกรด1เลย ก็คือ ห้ามเกรด1หรือต่ำกว่ามาป้องกันนะครับ ประมาณนี้ ก็คือถ้าเกิดว่ามัน combo เป็นแบบเปิดปีกขาวปีกดำได้อย่างเงี้ยมันก็จะใช้ได้2 text เลยนะครับ มี cri ด้วย ห้ามเกรด0ด้วยนะครับห้ามเกรด1หรือต่ำกว่าด้วย เนาะประมาณนี้ครับ ต่อไปเกรด3นะครับผมใส่เป็นใบใหม่ไปเลยนะ ผมคิดว่าตัวเก่า ออกแนวจะช้าไป turn หนึ่งนะครับ เล่นตัวใหม่ไปเลยง่ายดีนะครับ แถมตัวใหม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเป็นปีกขาวอยู่เนี่ยก็ ride ได้เลยนะครับ กด skill ลุก van ได้เลยนะฮะ เทคแรกครับก็ Dress Up ถือว่าเป็นชื่อเดิมนะครับ ถือว่า unit นี้มีชื่อเดียวกันกับ Alessiel ตัวแรกนะครับ เทคต่อมาก็คือเป็นเทคยาวนะครับ เทคเดียวเลยก็คือ เมื่อเริ่มไม่ใช่เทคเดียวสิ มี3 text เทคแรกนะครับ อ่อย auto เมื่อเริ่ม Battle Phase เมื่อเริ่ม Main Phase เรานะครับ เอาการ์ดใน bind zone ขึ้นมือ แล้วก็ bind การ์ด top deck 1ใบนะครับเทคที่2นะครับ ปีกดำ ก็เป็น active เนาะ1ครั้ง1 turn นะครับ ทิ้งมือ1ใบ search การ์ดที่มีปีกดำในความสามารถนะครับ call ลง rear ได้ก็คือ search ปีกดำมาไว้มาเล่นได้นั่นแหละครับเทคต่อมาก็คือปีกขาวนะครับ เป็น auto เนาะเมื่อจบการต่อสู้นะครับ ที่ unit นี้โจมตี counter blast 1ครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ เลือก search การ์ดจาก deck หรือมือนะครับ ที่มี Alestiel อยู่ในชื่อการ์ดนะมา ride ในสภาพ stand นะครับ จากนั้น unit นั้นได้รับได้-1จนจบ turn นะครับ ประมาณนี้แล้วก็สับกองการ์ดด้วย มันจะไม่คืนร่างแรกนะ มันจะไม่คืนร่างนะครับ ก็คือถ้าเกิดเอาร่างแรกมา ride อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นร่างแรกยาวเลย นะครับ turn หน้ามาแล้วก็เอาร่าง2 ride ทับ นะฮะเป็นอย่างนี้ นะประมาณนี้ครับ ต่อไป ร่างแรกเนาะผมใส่มาแค่3ใบนะครับใครจะไปใส่เต็มก็ได้นะแล้วแต่ผมรู้สึกว่าใส่มา3ใบน่าจะพอแล้ว นะครับ ในการ <laughs> คือเน้นเล่นเร็วไง เน้นเริ่มก่อนแล้วก็ปิดเกมเขาให้ได้เร็วที่สุดนะเพราะงั้นมันต้อง rush หน่อย นะฮะ มี3เทคเหมือนกันนะครับ เทคแรกก็คือเมื่อเริ่ม battle นะครับเมื่อเริ่ม main phase ขออภัย เมื่อเริ่ม main phase เอาการ์ดใน bind zone ขึ้นมือแล้วก็ bind top deck เหมือนเดิมเลยนะครับอีกเทคหนึ่งก็คือปีกขาวครับ เป็น con เนาะถ้าเป็นปีกขาวอยู่นะครับ ระหว่าง turn power บวก5,000 แล้วก็บวก cri ด้วย นะครับถ้าเป็นปีกดำอยู่ระหว่าง turn นะครับ คู่แข่ง power ลบ5,000นะครับแล้วก็สามารถแสดงผลได้ 2 อย่าง นะครับอย่างที่ว่าไปก็คือถ้ามันเป็นปีกขาวปีกดำหมดเนี่ยก็ออกผล2อย่างเลยครับไม่ต้องเลือก นะประมาณนี้ เนาะต่อไปครับเกรด3ใบสำคัญเลยใบนี้ นะครับ เก่งมาก แนะนำใส่เต็มไปเลยนะครับสำหรับคนที่เลือกไม่ได้แบบผมนะว่าแบบเอ้ยช็อตนี้กูจะเล่นปีกขาวดีเอ้ยหรือช็อตนี้กูจะเล่นปีกดำดีไม่ต้องเลือก ถ้าคุณบายใบนี้ได้หรือมีน้องคนนี้อยู่บนมือจบนะครับทุกอย่างคือแบบจบเลยเทคแรกนะครับบอกว่า auto เนาะเมื่อ Vanguard เข้าสู่สนามนะครับเอา unit นี้ไป bind zone แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ นะครับอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อ unit นี้นะครับ อยู่ใน bind zone นะถูกบาย ความสามารถปีกขาวปีกดำครับจะแสดงผลพร้อมกัน จนจบ turn คู่แข่ง ก็คือพอข้าม turn พอจบ turn คู่แข่งแล้วปุ๊บอ่ะมันก็จะไม่แสดงผลแล้วนะครับก็คือต้องเอาน้องกลับไปบายใหม่นั่นเอง นะครับเก่งมากเก่งมากตรงที่แม่งเปิดปีกขาวปีกดำเลยนะครับ Vanguard ก็จะได้ใช้ text ปีกขาวปีกดำเลยนะฮะ RSTL เกรด3อย่างเงี้ย ไอตัวเก่าเงี้ยก็จะได้เลยบวก 5,000 บวกคี van คู่แข่งลบ 5,000 เลยนะครับประมาณนี้เนาะตัวใหม่ก็จะได้แบบว่าใน main ก็ได้ call เพื่อน1ใบนะครับแล้วก็ใน battle ก็ จะได้เอาร่างแรกมา ride ลุกมาตีอีกรอบหนึ่งได้นะครับไม่ต้องเลือก ใบนี้สำคัญมาก นะครับใส่มาเต็ม4ใบ นะฮะ ต่อไป เกรด2กันบ้างนะครับเกรด2ใบแรกผมใส่เป็นใบนี้เนาะนะครับเกรด2เป็นปีกดำเนาะมี skill เดียวนะครับเมื่อจบ battle นะครับที่ unit นี้โจมตีโดยการ boost นะครับเมื่อถูก boost นะ มันจะ เราจะเลือกได้ครับว่าจะเอา1ใบจาก rear หรือจาก soul นะครับขึ้นมือ ถ้าเกิดว่าเอาจาก soul ขึ้นมือครับเอา unit นี้ยัด soul ถ้าเอาจาก rear ก็ไม่ต้องเอา unit นี้ยัด soul เนาะก็ง่ายๆครับเอาไว้วนเพื่อนขึ้นมือหรือเอาไว้หา Persona ride นั่นเองเพราะว่า Vanguard มันจะ ride ทับใช่ไหมครับร่างแรกมันจะ ride ทับร่าง2ร่างแรกร่าง2มันอยู่ใน soul ใช่ไหมแล้วก็หยิบร่าง2ขึ้นมือครับเอาไว้ Persona ride ใน turn ถัดไปนั่นเอง ประมาณนี้ใส่เต็มเนาะใส่4ใบ นะครับเก่งมากตัวนี้ ต่อไปครับตัวนี้ เก่งเหมือนกันทำให้ Alestiel เล่นง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับในความเห็นส่วนตัวหลังจากที่ตัวนี้มานะครับก็คือเทคแรกครับเมื่อลง rear ลงจากไหนก็ได้นะครับบอกว่า ถ้า Vanguard เป็น Alestiel เนี่ย soul blast 1ครับเลือกการ์ดจากมือเลือกการ์ดใน bind zone 1ใบนะครับเอาขึ้นมือแล้วก็เลือกการ์ดจากมือ1ใบเอาไปบาย บังคับคือง่ายมากในกรณีที่แบบ over ตก หรือแบบว่า PG ตกเราสามารถยกขึ้นมือได้แล้วก็เอาการ์ดเกรด3หัวขาวตัวนี้ ไปบายได้นี่ออกใช่ปะ นะครับมันก็จะไปเปิดปีกขาวปีกดำคู่เลย นะครับประมาณนี้ต่อไปก็ปีกดำครับ skill ปีกดำเนาะ เมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard นะครับ counter blast 1ครับ เลือก Vanguard คู่แข่ง1ใบ ได้รับ power ลบ 5,000 นะครับ ถ้า van คู่แข่งเป็นเกรด3นะ หรือสูงกว่านะครับ power จะลบ 5,000 นะครับ ก็คือเอาไว้ลบ van 5,000 ถ้ามันมี 2 ตัว ก็จะได้ลบ 10,000 ride เป็น RSCL ร่างแรกมาลบอีก 5,000 นะครับ กูนึกว่า CEO กูนึกว่าเวลสตรานะครับ ลบแม่งรัวๆเลยใบนี้นะเก่งมากนะครับ ใส่เต็มเลยใส่4ใบนะครับ ต่อไป คนนี้บ้างนะครับ คนนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ บอกว่าปีกดำครับ มี skill เดียวเลย Continue unit นี้นะครับ ตีได้จากแถวหลัง พูดง่ายๆเลย van เป็น RSCL นะครับ ตีได้จากแถวหลัง ก็คือไว้ต่อแถวหลังนะครับ แล้วก็ตี ใช้อีตัวเมื่อกี้เนี่ยตีไปก่อนเพื่อลบพลังเขานะครับ ให้ตัวนี้ตีถึง นะประมาณนี้ใส่มาแค่2ใบพอนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ <laughs> ในแง่ความเป็นจริง ส่วนมากก็จะยืนเกรด2ใบที่เป็นตัวเมื่อกี้นี้กับตัวก่อนหน้านี้มากกว่านะครับไอตัวนี้นานๆทีจะได้ใช้ นะครับ ก็เลยใส่มาแค่2ใบพอบอกว่าตัวน้องมันมีแค่ skill เดียวไง มันไม่ได้มีบวกพลังนะครับ ก็เลย เอาไว้เป็นช็อตแบบเซอร์ไพรส์คู่แข่งดีกว่า นะครับช็อตไหนขึ้นก็เล่นช็อตไหนไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะประมาณนี้ ต่อไปครับ PG ก็ PG ไม่ทิ้งมือปกติ นะครับใส่มา3ใบเนาะแล้วก็เกรด1ใบต่อไปครับ ก็จะเป็นยุยกะ ก็น่าจะรู้กันอยู่นะว่าใส่มาทำไมก็คือใส่มาไว้วน นั่นเองเวลาไว้เจอ deck ยิงหรือแบบเราวนเกรด2ใบนี้ขึ้นมือนะครับเพื่อแบบ เอาไว้ใช้ใน turn ถัดไปนะครับ ประมาณนี้เนาะอีกเทคหนึ่งก็คือเมื่อมี unit ลงคอลัมน์เดียวกันกับ unit นี้นะครับ แล้ว van คู่แข่งเป็นเกรด3 unit นี้จะได้ power บวก 5,000 นะครับก็เอาไว้วนของขึ้นมือนะครับ ง่ายๆ เนาะฮะประมาณนี้ใส่มา3ใบใครจะไปใส่น้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ เลือกได้สั่นได้ตามสบายเลย นะฮะต่อไปครับปีกขาวตัวนี้กันบ้างนะครับเกรด1เก่งเหมือนกันนะบอกว่าเมื่อถูกทิ้งครับระหว่าง turn เมื่อถูกทิ้งจากมือนะระหว่าง turn นะครับถ้า Vanguard เป็น RSCL นะเปิด top deck 1ใบครับเลือกได้ว่าจะเอาไว้บนหรือไว้ล่าง ก็คือเอาไว้การันตีว่าแบบ van มันจะ bind top deck ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเปิดมาแล้วเป็นของที่เราต้องการเนี่ยเราก็ไว้บนได้ถ้าไม่ใช่เราก็กลับใต้กล่อง นะครับหรือเป็นของเล่นอย่างเงี้ยแล้วเรามีตัวหยิบจากบายขึ้นมืออย่างเงี้ยเราก็เอาไว้บนได้เหมือนกัน นะครับใส่มาเต็มเลยใส่มา4ใบนะครับกับอีกเทคนึงก็คือปีกขาว เป็น continue เนาะระหว่าง turn ครับถ้า van ไม่ใช่ระหว่าง turn ดิถ้า Vanguard เป็น RSCL นะครับเกรด3หรือสูงกว่า shield บวก10,000ครับเป็นตัว shield 15,000นะครับเก่งมากๆเหมือนกันตัวนี้เนาะ ใส่มาเต็มนะครับต่อไปใบนี้ นะครับ มี2เทคเนาะเทคแรกบอกว่าเมื่อลง rear ครับเลือกการ์ดเกรด3ที่มี RSCL ในชื่อการ์ดนะครับจาก drop กับใต้กล่อง ก็คือเอาไว้วนร่างแรกครับกับใต้กล่อง เวลามันขึ้นมาอยู่บนมือเนาะเอาไว้วนกับใต้กล่องเข้าไปจะได้มีร่างแรกเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ไกลเทคนึงเป็นปีกขาวเนาะ หลังแถวหลัง rear guard นะครับหลัง van บอกว่าเมื่อไม่ใช่หลัง van สิมันแถวหลังนะครับช่อง rear guard เมื่อ RSCL นะครับ ลงสู่ช่อง Vanguard ระหว่าง battle นะครับ stand unit นี้ นะฮะก็คือจะต่อหลัง van ก็ได้ต่อหลัง rear ก็ได้นะครับน้องจะลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ได้เหมือนกัน นะผมใส่มา2ใบใครจะไปถอดยุยเก่าแล้วก็ใส่ใบนี้เต็มก็ได้นะครับแล้วแต่เพราะว่ามันวน Alestiel ได้ นะฮะตรงนี้แต่ผมใส่เป็นอย่างนี้เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่ค่อยได้วนเท่าไหร่อย่างที่ว่าไปเราเน้น rush เน้นเร็วเริ่มก่อนแล้วกูโถมกระหน่ำตีให้ได้เยอะที่สุดนะครับประมาณนี้ เนาะต่อไป trigger ครับก็ใส่เป็นคีย์8ครับ ดอ3ฮิว4นะฮะประมาณนี้ over ใส่เป็น over แดง นะครับใบนี้เลย เนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับ RSCL ส่วนออเดอร์ก็ใส่เป็นกระจกครับกับ Twin Cast ธรรมดา นะฮะประมาณนี้ สำหรับ deck นี้นะครับก็เป็นหนึ่ง deck ที่ถ้า combo ติดแล้วเล่นสนุกนะ ถ้า combo ติดแล้วเล่นสบายครับแต่ถ้า turn ไหนที่ combo ไม่ติดเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดหัวอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเล่นไม่ค่อยได้แล้วยิ่งเป็นแบบ เป็นปีกขาวเงี้ยผมจัดมาเฉพาะปีกดำใช่ไหมถ้าแม่งเป็นปีกขาวเงี้ยคือจบเลยเล่นอะไรแทบจะไม่ได้เฉพาะตัว rear guard นะแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่เขา ทำความสามารถ Vanguard มาให้มันกลบ ตรงนั้นอ่ะ ก็คือตัว Alestiel ตัวใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีกขาวหรือปีกดำก็เล่นได้ ต่อให้เป็นปีกดำอย่างเงี้ยเราเรียกพวกได้ มันไม่เหมือนกับร่างแรกที่แบบเป็นปีกดำแล้วคู่แข่งลบแค่ 5,000 นึกออกใช่ไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยพอเป็นปีกดำปุ๊บมันเล่นได้อย่างน้อยมันเรียกเพื่อนมาได้แล้วเปลี่ยนการ์ดใน bind zone เผื่อที่จะเป็นปีกขาวนึกออกใช่ไหมเปลี่ยนการ์ดใน bind zone เป็นเกรด2ใบนี้อะไรงั้นอ่ะแล้วแบบเอ้ยลงมา เอาการ์ดจากมือไปบายให้มันเป็น ปีกขาวดิเราจะได้แบบ text van เราจะได้เกิดนะครับมันเล่นมัน support ออกมาให้แบบ combo ได้เล่นง่ายขึ้นนะครับมันมีหลาย combo มากหลาย trick มากที่จะแบบว่าเล่นน้อง Alestiel นะฮะนั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิป ในวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่ คุณคนเล่นนั้นถนัดนะครับ หาถนัดแบบไหนก็ไปหาจัดเอาแบบนั้นเลยนะครับนี่เป็นเพียงแค่ แนวทางเท่านั้นเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปในวันนี้ก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าจะพูดแบบเสียงประหลาดๆหรือแบบคลิปกระโดดข้ามไปบ้างนะเพราะว่าปวดฟัน <laughs> เพิ่งไปทำฟันมานะครับแล้วคือในตารางเนี่ยมันต้องลงคลิปทุกวันไงนะครับก็เลยต้อง พยายาม <laughs> พูดนิดนึงถึงแม้ว่าจะเสียวฟันอยู่ก็เถอะนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ไม่มีอะไรละพูดผิดพูดถูกนะครับพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ